ยิ่งกลับแบบสบายๆหลังเทศกาลนะครับ เพราะอะไรความปลอดภัยมันมีสูงขึ้นเพราะรถก็จะน้อยลงใช่ไหมรถหลายต่อกว่าจะมาถึงบ่าวบ้านนานั่นก็คือคุณบัววรพรหมวงศ์มาจากทวีป ยู เอส เอ นะครับ เอ่อเพิ่นบอกว่าสบายดีเพิ่นก็ยังอุตสาหะ นั่งเครื่องมาตั้งหลายต่อนะครับจากทวีป ยู เอส เอ นะครับก็คือคุณวอนเอพิวมณีปกรณ์นะครับอาหารทางศูนย์ฟู้ดคอร์ทอาหารทาง ศูนย์โทรศัพท์ทั้งศูนย์อู้มีศูนย์ธนาคารศูนย์อะไรเพียบพร้อมหมดเลยนะครับมาทีเดียวบ่าวบ้านนานะครับแล้วก็สบายดีทุกคนล้อมห้องของบ่าวบ้านนาพาเพลินเด้อนะครับคุณบัววรพรหมวงศ์นะครับหรือว่าเอื้อยน้อยนะครับเป็นความปรารถนารวมทั้งทำงานอยู่ขอให้มีความสุขขับรถอยู่ขอให้ปลอดภัยแล้วก็ระมัดระวังมีสติในการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับแล้วท่านที่มันผิดก่อนนะครับทีนี้เราไม่รู้หรอกว่าอันไหนมันผิดเพราะว่าเราเปิด Facebook มาก็ตั้งหลายปีใช่ไหม สูตรของบ่าวก็คือไปลบให้เกลี้ยงตับเลยไม่ให้เหลือสักคลิปไม่ให้เหลือสักโพสต์เลย ขณะนั้นต้องรอตั้งสามเดือนอัพเลยนะถึงระบบปลดบล็อกข้อสองให้นะครับ และอีกหลายๆท่านคงจะ ทานข้าวทาน เปล่าบางท่านก็กำลังจะหลับจะนอนบางท่านกำลังกลับบ้านบางท่านกำลังขับรถไปทำงานดีสาวน้อยนะครับ แล้วก็คุณบัววรก็ทักทายคุณวอนเอพิวนะครับโดยสบายดีนะครับคุณบัววร ผมมองก็ใหญ่ๆแล้วเขาจะไม่ปิดนะครับเพราะช่วงเทศกาลทุกเทศกาล จะเป็นรายได้ของของห้างของบริษัทนั้นๆนะครับ เออนะครับ เออก็คุณวอนเอพิวนะครับก็ทักทายคุณวงนะครับสบายดีน้องบงนะครับแล้วคุณวอนเอพิวก็ทักทายสบายดีเอื้อยบงนะครับขอให้มีความสุขในปีใหม่แล้วก็มีความสุขทุกๆวันเช่นกันนะครับ เอ่อท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ทักทายสบายดีกันนะครับนะครับโอ้โหแต่ละชั้นแต่ละจุดแต่ละที่นะครับลูกค้าเต็มเลยนะในห้างที่บ่าวไปทำนั่งทำงานวันนี้ อากาศที่บ่าวอยู่วันนี้ก็ก็ก็ไม่ร้อนมากนะครับ สามสี่ วันวันคันยิ่งหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับคือว่า องค์การนะครับหรือว่าองค์กรยูเนสโกนะครับมอบประกาศขาขึ้นขาลงนะครับช่วงนี้ขาลงไปภาคใต้ไปภาคอีสานไปภาคเหนืออย่างนี้ก็จะเยอะไปภาคตะวันออกอย่างนี้ก็จะเยอะ อายุครบแปดร้อยปีนะครับ แปดร้อยปีนะครับแต่ว่าเดินทางออกจากกรุงเทพวันที่ยี่สิบสี่นะครับ เกี่ยวกับบริการอะไรต่างๆนี้ส่วนมากจะไม่ได้หยุดนะครับเพราะอะไรเพราะว่า ห้างร้านต่างๆจะมีลูกค้าเยอะที่สุดคือครับแล้วก็สบายดีสวัสดีปีใหม่ไทยปีใหม่ลาวนะครับแล้วก็หลายๆประเทศนะครับที่ในเอเชียหรือว่าทางยุโรป เอ่อแล้วก็คุณวันทองทองธรรมาบอกว่าไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะขายของจ้านะครับก็ดีนะครับ ปกติช่วงใหญ่ๆแล้วเขาจะไม่ปิดนะครับเพราะช่วงเทศกาลทุกเทศกาล จะเป็นรายได้ของของห้างของบริษัทนั้นๆนะครับ เอ่อผมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับถือว่าโชคดีมากนะครับถ้าได้ขึ้นวัฒนธรรมแล้ว เอ่อขึ้นใช่ไหมเอ๊ะในห้างแต่ละห้างเขาก็จะมีแนวแบบ สามารถดึงดูดลูกค้าได้นะครับอย่างห้างที่ใกล้ๆบ่าวยูเนสโกนะครับประกาศขึ้นทะเบียนสงกรานต์ในประเทศไทยนะครับ เป็นประเพณีสงกรานต์นะครับเป็นราย สองหมื่น คนแต่ยังไม่ผ่านการตั้งค่านะครับ บ่าวก็แนะนำไปว่า ควรไปเคลียร์เคลียร์หลังบ้านนะคือลบคลิปทั้งหมดทั้งคลิปเอ่อเอ่อพระธาตุ เอ่อพระธาตุเจดีย์เมืองเฉลียงนะอายุครบแปดร้อยปีนะครับแปดร้อยปีนะครับที่กำลังจะนอนอยู่ขอให้นอนหลับฝันดีท่านที่จะทานข้าวขอให้อร่อยอร่อยนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่เวลาเดิมนะครับเอ่อสองนาทีก็ครบสามนาทีนะครับ คุณววร พรหมวงศ์ก็ทักทายคุณวรเอพิลมานีปากรนะโดยสบายดีผิดนะหรือว่าไปแก้โพสที่มันผิดนะติดลิขสิทธิ์ต่างๆมันก็จะอยู่อย่างนั้นนะครับ ทีนี้เราก็จะไม่หายเลยไม่สามารถตั้งค่าได้นะ ปีใหม่ก็เอาแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามาอันไหนที่เราผิดพลาดเราก็แก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดไปนะครับให้มันดีขึ้นนะครับของมนุษยชาตินะครับอย่างเป็นทางการนะครับตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วนะครับคือเดือน ประมาณเดือนธันวาคมอาหารทางศูนย์ฟู้ดคอร์ทอาหารทาง ศูนย์โทรศัพท์ทั้งศูนย์อู้มีศูนย์ธนาคารศูนย์อะไรเพียบพร้อมหมดเลยนะครับมาที่เดียวเอ่อคู่สามีภรรยาหรือว่าลูกๆหลานๆนะครับ อืม แล้วก็ ชุ่มฉ่ำไปด้วยว่าเอ๊ะวันหยุด ยาวๆอย่างนี้เป็นอาทิตย์อย่างนี้ไปที่ไหนดีก็ไปห้างใช่ไหมอากาศเย็นๆอากาศสบายอย่างนี้เนี่ยก็ไปห้างทางฝั่งแม่น้ำโขงนะครับน้องบ่าววง ซี ที วี นะครับยินดีต้อนรับสู่บ้านของไอ้บ่าวบ้านนาพาเพลินเดินน้องวงนะครับเพิ่นบอกว่าแต่ว่าประเทศไทยเราก็หยุดตั้งแต่วันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าใช่ไหมสิบหกนะครับรวมแล้วห้าวันเต็มเลยนะครับ สามารถซื้อ support เรื่องซื้อสนับสนุนอาหารการกินเยอะแยะนะครับแต่ว่าไม่มีร้านค้านะครับ บรรยากาศของเทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะครับ ซึ่ง ในประเทศไทยเราก็ยิ่งเอ่อยิ่งมีความสำคัญ เลยวอนทานข้าวหรือยังนะครับทางบ้านเผินก็น่าจะประมาณตอนเช้าๆเนาะน่าจะดื่มกาแฟร้อนๆนะครับ กับบ่าวบ้านนาพาเพลินนะครับวันนี้บ่าวบ้านนาก็ขอขอบคุณขอบใจเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ขอบคุณขอบใจไปแล้วเนาะขอให้มีความ ปีใหม่ก็เอาแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามาอันไหนที่เราผิดพลาดเราก็แก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดไปนะครับให้มันดีขึ้นนะครับสำคัญมากนะครับเป็นมรดกอันนับล้ำล้ำค่าที่จับต้องไม่ได้นะครับของมนุษยชาตินะครับ นั้น ประเทศไทยเราเขาไม่ปิดช่วงเทศกาล นะครับก็เพราะว่าเป็นเวลาที่เขามีรายได้มากที่สุดคือช่วงนั้นนะครับมากกว่าวันปกติถ้าองค์การนะครับ เอ่อเขาเรียกว่า องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ เอ่อเขาเรียก อายุครบแปดร้อยปีนะครับ แปดร้อยปีนะครับแต่ว่าเดินทางออกจากกรุงเทพวันที่ยี่สิบสี่นะครับ ไอปี อีกเรียกแบบหนึ่งก็คือปี มังกรทองนะครับก็มาพบปะกับบ่าวบ้านนาพาเพลินอีกครั้งหนึ่งเลยแต่ว่าประเทศไทยเราก็หยุดตั้งแต่วันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าใช่ไหมสิบหกนะครับรวมแล้วห้าวันเต็มเลยนะครับสงกรานต์นะครับเอ่อแล้วก็รวมทั้งเพลงด้วยนะครับ เพลงเอ่อที่เป็นเพลงสาก สงกรานต์จบเลยนะครับทำแป๊บเดียวเสร็จนะครับ ก็ ว่าหน่วยงานราชการถ้ามาอยู่ในห้างแล้วต้องทำงานต้องรวด สองหมื่น คนแต่ยังไม่ผ่านการตั้งค่านะครับ บ่าวก็แนะนำไปว่า ควรไปเคลียร์เคลียร์หลังบ้านนะคือลบคลิปทั้งหมดทั้งคลิปในวัดหรือว่า certificate นะครับ สงกรานต์ในประเทศไทยนะครับเป็นประเพณีสงกรานต์หรือว่าเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ขอที่กำลังจะนอนอยู่ขอให้นอนหลับฝันดีท่านที่จะทานข้าวขอให้อร่อยอร่อยนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่เวลาเดิมนะครับเอ่อไกลนะครับทั้งภายในและต่างแดนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะครับสุขกายสบายใจนะครับแล้วก็ทำสิ่งใดขอให้สำเร็จตามเป้าหรือว่าวันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบเก้าเดือนนี้ บ่าวบ้านนานะครับจะไปทำบุญนะครับที่ภาคเหนือประเทศไทยไปที่จังหวัดสุโขทัยไปประเพลินอันแสนอบอุ่นนะครับ เอ่อและท่านที่สองคือคุณจันดี เอส ดี บี นะครับทุกเอ่อเพื่อนว่าสวัสดีปีใหม่เอ่ออย่างอย่างลาวกับไทยนี่ภาษาพูดภาษาเขียน หลายๆอย่างคล้ายคลึงกันมากนะครับแต่บางคำก็ความหมายก็จะแตกต่างห้างขนาดใหญ่ห้างห้างขนาดเล็กมีเยอะแยะมาก เอ่อแล้วก็ห้างเขาเอ่นว่าห้าง ที่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนั้น อายุครบแปดร้อยปีนะครับ แปดร้อยปีนะครับแต่ว่าเดินทางออกจากกรุงเทพวันที่ยี่สิบสี่นะครับ อย่างประมาณนี้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเด้อเอ้ยวอนนะครับเมื่อกี้บ่าวบ้านนาก็ไปขึ้นห้องของเพิ่นไปให้กำลังใจเพิ่นแป๊บหนึ่งนะครับว่ามีเวลา ทักทายสบายดีสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็อีกสักครู่หนึ่งนะ ยินดีต้อนรับนะครับเอ้ยวอนนะครับสู่บ้านของน้องบ่าวบ้านนาพาเพลินนะครับ เอ้ยวอนเอพิวมณีปัก เอ่อคุณวันทองว่าช่วงเพิ่นเที่ยวเรารอเอาเงินจ้าหลังเทศกาลนั่นแหละ ค่อยว่าอีกทีใช่นะครับ อากาศที่บ่าวอยู่วันนี้ก็ก็ก็ไม่ร้อนมากนะครับ สามสี่ วันมายังไงขอให้นะโอเคครบยี่สิบนาทีพอดีนะครับ ในปีใหม่ไทยปีใหม่ลาวปีใหม่สงกรานต์ปีพุทธศักราชเกี่ยวกับบริการอะไรต่างๆนี้ส่วนมากจะไม่ได้หยุดนะครับเพราะอะไรเพราะว่า ห้างร้านต่างๆจะมีลูกค้าเยอะที่สุดคือความสุขสนุกสนานนะครับบางท่านก็ได้กลับบ้านกลับช่องใช่ไหมได้กลับภูมิรับเรานะครับได้ไปเยี่ยม พ่อแม่ได้ไปเยี่ยม เดินทางก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ